ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ชำปักไว้อย่างเงี้ย เลมอนเขาก็ติด เขาติดง่ายมาก ก็เลย ลอง ตอนกิ่งดู โดยวิธีการที่ว่าบากเข้าไปครึ่ง กิ่งเลย แล้วก็เอาถุงใส่ดินแล้วก็มัด นี่คือต้นที่โตจากกิ่งที่ปักชำเหมือนเมื่อกี้ เขาโตเอง โตแค่ไหน นี่เทียบกับนิ้ว ประมาณสัก2ข้อ เกือบจะ2นิ้วแล้วมั้ง โคนต้น เขาก็ขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็ชำ แต่แปลกกิ่งนี้ไม่ออกราก ไม่รู้บากถึงดีหรือเปล่า เขาก็โตสูง ทั้งๆที่อยู่ในกะละมัง กะละมังเก่า ที่เสียบต้นกะเพราไว้อะไรไว้ปลูกกะเพรา แล้วก็มาเสริมดินเอาขวดมา แซมแซมเอาไม้มาเสียบเสียบเสียบ เอาขวดพลาสติกแบ่ง เขาก็โตขึ้นอย่างนี้เลย ที่ดีใจมาก ทีแรกคิดว่าเขาจะไม่โต ทีนี้เขาก็ออกลูก นี่ ออกลูก อันนี้ลูกแรกนะ ดีใจมาก ที่จริงอ่ะ ที่แรกอ่ะ ออกสามลูก เอ้ย 3ดอก เหลือลูกเดียว ก็ดี แค่นี้ก็ดีใจแล้วว่า เออ มันไม่เป็นหมัน ต่อมาออกแค่ดอกเดียวเอง แปลกใจมาก นี่ ดอกเดียวเอง แล้วก็ประคบประหงม อุ้ย ติดลูกเฉยเลย นี่ มันสามารถโตได้ แต่ว่าพันธุ์เนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กลิ่นมันจะออก ผสมส้มอ่ะ ไม่ค่อยคุ้น รสชาติก็แปลกๆนิดนึง ผสมส้ม มะนาว ไม่ออกกลิ่นเลมอน แต่ว่าดอกเขาหอมมาก ดอกเขาให้กลิ่นดีมากๆ หอมฟุ้งไปหมด นี่แหละ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ออกดอกเยอะๆ ที่ชอบถ่าย คลิปสั้นลง เห็นไหม ดอกเป็นพวงเต็มต้นนะเหลือแค่ลูกเดียว ตรงนี้หายไปแล้ว ทิ้งลูกไปแล้ว ลูกก็ทิ้งต้นไปแล้ว ต้นนี้ก็ ลูกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า จะออกเหลืองๆ แล้วเขาทิ้งก็ทิ้งเป็นลูกๆไปเลย ทิ้งต้น กิ่งนี้พวงใหญ่ๆ อ๋อ เหลือลูกนี้ลูกเดียวแหละ ลูกนี้ลูกเดียว พวงใหญ่ๆตอนนี้ แล้วก็ลูกนี้อีกลูกหนึ่ง ก็ค่อนข้างห่วงลูก ไม่รู้เป็นเพราะว่าดินน้อยหรือเปล่า ใส่กระถางไว้ แต่กิ่งเนี้ยเยอะหน่อย อ๋อ คนละกิ่ง โอ้ อันนี้ได้3ลูก อันนี้ได้3ลูก อือฮึ อันนี้ได้ลูกเดียว ลูกเดียว โอ้ กิ่งนี้เยอะ หนึ่งลูก สอง สามลูก นี่ไง นี่ไง แล้วก็ทิ้งลูก เขาทิ้งอย่างนี้เลย ทิ้งอย่างนี้เลย ทิ้งหายไม่เห็นเลย อันเนี้ยรุ่นก่อนหน้า อันเนี้ยต้นเนี้ยดอกหอมมาก เนี่ยมดคอยมาอยู่ คอยมาแบบ อาศัย เนี่ย แต่พันธุ์เนี้ยเหมือนกับต้นใหญ่เมื่อกี้ น่าจะตัดแต่งกิ่งต้นนี้แหละ แล้วก็เอาไปเสียบไว้ จำไม่ได้ว่ามันมีหลายพันธุ์ ซื้อมาจากเพื่อน มีทั้งเพื่อนเอามาให้ประมาณ6กระถาง ผสมรวมกันหมด เขาก็มัดชื่อให้หมดแล้วนะ แต่ก็ ด้วยกาลเวลา นี่ก็มีเหลือลูกหนึ่ง ก็ทำให้ชื่อหายไปหมด นี่ รุ่นก่อนก็เหลืออยู่6ลูก แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ ออกแค่2ลูกเองมั้ง ค้างต้น นี่ ต้นนี้เป็นพันธุ์ที่ชอบ แล้วเป็นพันธุ์เดียวที่เหลือชื่อติดต้นไว้ เพราะถ่ายรูปไว้ <laughs> ต้นนี้เลยที่ตัด กิ่งตอนเอาไปชำ นี่ลูกออกลักษณะนี้เลย แต่อันเนี้ยพองดน้ำไปก็ลูกก็เลยแบบไม่ค่อยโตค่อยตึงเท่าไหร่ เพราะว่าตอนกิ่งก็อยากให้กิ่งตอนอะรากมันเดิน เนี่ยใส่แค่ถังเองแล้วก็เจาะตูดข้างล่าง ตอนทุกกิ่ง อ่ะกิ่งนี้ ตอนก่อน แล้วก็ตัดแล้วก็ไปชำไปดูกันว่าตอนนี้โตแค่ไหนแล้ว